ใน เวียงวัง บวร บนบรรจทน ที่ประทับ งามระยา ด้วยลายสลักเป็นรูปพลักษ์ แผลงซ้อน ไม่ว่า ไพรฟ้า ประชาราษฎร์เกรงด้วย อำนาจ บารมี พระยึดหลัก ความดี ไม่เคยข่มขี ขอดคอน นี่คือจอมพง องค์กษัตริย์เกิดในราชวา บวร รอมอบธรรมลง องค์อมรฤทธิ์ เพราะว่าใช้สิทธิ์ ขององค์กษัตริย์ จะมอบให้องค์ รัชทายาทดังคำประกาศ เอาไว้ก่อน สู่ท้องพระโรง พระเริงรา พร้อม จะนำพา ให้พร ราชทั้งสองพระองค์ถือว่าวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี และข้าพเจ้าเนี่ยก็จะได้ให้พรพร้อมกับให้ธรรมรงค์ประจำตระกูล ของอมรฤทธิ์เอาเข้าไว้ ในวันนี้ สร้อยทองเสด็จดำเนินยาก
ถวายบังคมเมคะเจ้าพี่
สร้อยทองวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่เสด็จพี่เนี่ย จะให้ของประจำตระกูล อมรฤทธิ์เอาเข้าไว้นั่นก็คือธรรมรงค์
ดีไหมคะตอนนี้แล้วรถทั้งสองพระองค์เนี่ยก็ยังไม่ได้ขนานนาม แต่เจ้าพี่ ส่งมอบธรรมรงค์ให้ราชรถของเราใช่ไหมเพคะ
ถูกต้องวันนี้ก่อนที่จะ ขนานนามเสด็จพี่เนี่ยจะให้ธรรมรงค์ให้กับราชรถทั้งสองพระองค์ซะก่อน ดูสิกำลังน่ารักน่าเอ็นดู เป็นชายทั้งคู่หัวปีท้ายปีมีที่ไหน จะมอบธรรมรงค์ให้ลูกรัก เอ้ยไม่ชักช้า อมรฤทธิ์องค์ราชา ข้าให้พรธรรมรงค์ทั้งสอง มอบให้กับราชรถ
อ้าวเฮ้
คุณพระช่วย
อ้าวเฮ้
มีอะไรทหาร
ฝ่าบาทองค์อมรฤทธิ์พุทธิชคา ในขณะนี้กองทัพแสนหวีพิชิตติดเมืองของเราแล้วพุทธคา
คุณพระช่วย ทอง
เจ้าพี่ จะยกกองทัพไปเลยเหรอเพคะ
ทำไมกันล่ะสร้อยทอง
หม่อมฉันไม่อยากจะให้ ทัพของเจ้าพี่ แล้วก็ทัพของ น้องชายก็หม่อมฉันปะทะกัน หม่อมฉันอยากจะให้เจ้าพี่เนี่ย
เสร็จพี่ครับ
ยกเป็นกองเกียรติยศเพื่อเป็นการต้อนรับไม่ดีกว่าหรือเพคะ
ท่านพี่ก็ลืมไป
เพราะยังไงซะแสนเท้านะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะเป็นคนใจร้อนวู่วาม คงจะรู้ข่าวที่หม่อมฉันที่ตกต้องมาเป็นราณีของเจ้าพี่ ก็คง
ล้มเลิกกองทัพแล้วยกเป็นกองเกียรติยศ มีดเล่มเข็มอันไม่ต้องติดตัวนำเอาไป
รับด้วยกาพุทธคา
เสด็จเพคะเจ้าพี่
ก็ใกล้จะถึงแล้ว เมืองของไอ้มอนฤทธิ์อยู่ข้างหน้าเราเอง เราคนนี้เนี่ยจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเป็นเรื่อง
ทัพครับแต่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับ
สร้อยทอง
ฉันเจอน้องแล้วเพคะ
ตอนนี้เรายกไว้นะสร้อยทอง
แสงดาวน้องพี่
เสด็จพี่ ฉันถวายบังคมด้วย
พรนี้ก็ใส่ไปกับน้องเถอะนะ
นี่เสด็จพี่ ก้าวหม่อมฉันถามหน่อยเถอะ ที่ก้าวหม่อมฉันให้เสด็จพี่มา ให้เสด็จพี่มาทำอะไร
ให้พี่มาเป็นสปายสายลับ หาช่องทางที่จะปิดชีวิต องค์อมรฤทธิ์
แล้วจริงหรือเปล่า ที่ทหารม้าเร็วนำข่าวมาบอก ฉันคนนี้ ว่าพี่ เป็นเมียของไอ้อมรฤทธิ์
แสนเท้า พี่ผิดไปแล้ว
หน้า พระผู้พี่ครับ
จะทำอะไร
ขอร้องเถอะ แสนเท้ายังไงท่านก็พี่น้องกัน
ยอมรับผิด โปรดคิดอภัย เป็นผู้เผย ผิดพลาดอารมณ์หวั่นไหว ลงไฟสวัสด น้องอย่าพิฆาต ขีดคัน พี่มีหลาน มีลูก เอาไว้ เพื่อผูกสัมพันธ์